อ่ะทุกท่านหลายคนคงจะคิดถึงน้องไนท์แล้วนะครับ <laughs> มาเทปนี้ก็ย้อนกลับไปที่ช่วงต้นไลฟ์นะ ผมก็ยังไม่ได้บันทึกตรงนี้ให้กับทุกท่านได้ฟังว่าเฮ้ยเขามีการพูดคุยอะไรกันนะครับ โอเคไปกันเลย
เอามาลุกเข้ามานี่ค่ะ น้องมาทางนี้ดีกว่า
เผื่อคนไม่เชื่อนะครับนี่เชอรี่อยู่นี่เลย
โอ้เชอรี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชอรี่สตอรี่
เชอรี่จอมซน
เชอรี่นะไม่ใช่สตอรี่นะ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เชอรี่
เดี๋ยวเราทำเป็น ไม่มีเอฟเฟกต์ดีกว่าเพราะทุกคนน่าจะอยากเห็นหน้าลูกชัดๆแบบไม่มีเอฟเฟกต์
เบอร์รี่
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์
ก็เอาเชอรี่ไปหน่อยแต่พ่อนกเอ้ยเชอรี่ซนมากวันเนี้ย
สวัสดีอาจารย์ <laughs> น่ารักน่ารักนะครับผม
เอาเอฟเฟกต์ออกก่อน
แม่กดตรงไหน
ยังไม่รู้เลยว่ากดตรงไหน <laughs> ทุกท่าน
อันนี้เอาออกนะ
ขี้ขู่อนุเนะมากเลย
แม่กดตรงไหนอ๋อวอลเปเปอร์นี่
หาที่กด
ไม่เป็นไรไว้งี้ก็ได้หรอก
หาที่กดอยู่
ไม่รู้ ไม่รู้ว่า
เห็นไหมเวลาเขาพูดเขาจะใช้แทนตัวเองว่าน้องไนท์น้องไนท์ตลอด
แม่
แต่ คลิปที่เกี่ยวกับ หาก เราสอนทำอะไรนะ <laughs> เราตลอดเลยนะ เหมือนท่องมา <laughs> หลายคนคอมเมนต์ ท่องมาหรือเปล่า ท่องมาหรือเปล่า ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ <laughs> นะครับ ก็ดูหนังดูซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกอะนะ <laughs> ก็เลยอินจัดนะครับ
แม่ทำแม่กดที่ไหน
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
อ๋อรู้แล้ว แม่กดตรงนี้สินะอ๋อไม่เปิดใช่ไหม
ทำไมแอดมินไม่เคยไม่บอกสักคนเลยว่ากดตรงไหน
อ๋อแม่ เลือกตรงนี้ไง
ตรงนี้อาจารย์ <laughs>
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราร่วมกันพูดคุยกันก่อน
ทำไมไม่มืออาชีพเลย ถ้าเป็นเด็กคนอื่นเขารู้หมดนะว่าหน้าจอโทรศัพท์กดตรงไหนอะไรยังไงนะ เอาจริง
โอ้โหบรรยากาศอยู่ริมทะเล
ผมมีริมเลของจริงเนี่ย
แม่ขยับไปหน่อย
ให้แม่เห็นหน้าด้วยเดี๋ยว TikTok มันตัด
เห็นแค่ครึ่งเดียวพอ
เห็นแค่ครึ่งหนึ่งอะตอนนี้ครึ่งหนึ่ง โอเควันนี้เราจะร่วมกันพูดคุยอะไรบ้าง
แม่เปิดประเด็นถามลูกว่าวันนี้จะพูดประเด็นอะไรบ้าง ทุกท่านรอฟังนะ
แม่เราจะพูดอะไรนะเรา
แม่เราพูดอะไรนะ แม่เราจะพูดอะไรนะ <laughs> ลูกถามกลับ แม่เราจะพูดอะไรนะ
เราจะบอกให้นะ การที่เราจะพูดคุยนั้นเราจะพูดคุยเรื่องไม่บอก
อ้าว
คิดไม่ออกอะนะก็เลยบอกว่าเรื่องไม่บอกเราจะพูดเรื่องไม่บอก ก็เนียนนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับผมก็จับกระดาษขึ้นมานะครับ
เดี๋ยว ตามนี้เลย ที่เราให้สรุปมาให้ฟังนะ ตื่นตื่นตื่น
น้องไนท์สรุปมาให้ฟังนะครับเป็นกระดาษเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยมีเวลาเขียนหนังสือขนาดนั้นเหรอ อยากเห็นน้องไนท์คัดลายมือจริงๆ เขาเขียนเองจริงหรือเปล่า
ตื่นตื่น มาเห็นไหมล่ะ มันเป็นหัวข้อครับทุกคน
ไม่เห็นอาจารย์
อย่างแรก
เป็นหัวข้อที่จะมาสอบถามทุกคนใช่ไหม
ใช่ ทุกคนที่อยู่ในนี้เตรียมไม่เหลือซากได้เลย
เขียนมาถามอย่างเดียวเลย
ถามอะไรดีอาจารย์
รอบหนึ่งคนนอกจอด้วย
รวมถึงคนนอกจอด้วย
เอาแล้วเอาคนนอกจอก่อนละกัน
เอานี้แหละเอาคนในจอก่อน
เอาคนนอกจอก่อนแม่
โอ้คนใน ต้องสลับกล้องอีกอะลูก เอา
คนนี้ก็หัวอะไร แม่ถึงแล้ว
ถามคนนอกจอก่อนอีก เห็นยัง เดี๋ยวแม่ต้องเงยหน้าให้อ่ะ ห้ามดูโอ้ย
ทานหมายถึงอะไร
ห้ามถามยากนะอาจารย์
ทานหมายถึงอะไร
ทานหมายถึงการให้
ทานก็เหมือนหมายถึง การ ให้ทานนะคะอาจารย์หมายถึงว่าการบริจาค
ตก
ทานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
6.5
เหลือทานในการสงสารหรือการให้เราทานจะมี ทั้งหมด3แบบนะ
อะไรนะ
ก็คือแบบที่หนึ่ง
ทานคือการสงสารอะไร
เลยคือการให้ก็คือการสงสารการให้ทาน
ให้อะไรนะ
ก็คือแบบที่สองก็คือธรรมทานครับเป็นทานแบบธรรมะครับ ส่วนแบบที่สามคือทานให้อาชีพครับคือทานให้ไปแล้วคือไม่ต้องให้กลับครับเขาก็เอาเงินที่เราให้ไปสร้างอาชีพ
อ๋อเพิ่งรู้อ๋อทำ
ต่อไป
ผมไม่ค่อยได้ยินอ่ะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อะไรนะ เอาคนในจอบ้างดีกว่า
แต่เห็นมีแบบทานมีสามอย่างสามข้ออะไรอย่างนี้แหละ
อ้าวสลับกล้องมาทางนี้สลับกล้องมาทางนี้
ขอแอดมิน ไฟเฟิร์นแล้วกันนะ ไฟเฟิร์น
เอาสลับกล้องก่อน
สีหมายถึงอะไร
น้องสลับกล้องก่อน ไม่ทำไม่เป็นสลับกล้องก่อน
สลับกล้องก่อนเดี๋ยวหลุด
สีหมายถึงอะไรใบเฟิร์นสีหมายถึงอะไร
เดี๋ยวเห็นโพย หรือเปล่า
สีหมายถึง แสงของดวงจิตค่ะ เป็นแสงออร่าที่ บ่งบอกเฉพาะคนค่ะ
ไม่ใช่ ศีลทุกคนอาจจะคิดว่าศีลใช่ไหม
อ๋อสีเหรอคะสี
ศีล
ไม่ใช่ครับ
<laughs> เห็นไหมขนาดแอดมินน่ะยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
ศีลก็คือ
<laughs> ยังไม่รู้เลยว่าน้องพูดอะไรเอารีใหม่รีใหม่รีใหม่ รีใหม่นะ ผมยังงงอ่ะจริงๆผมก็ฟังไม่ค่อยออกเหมือนกัน ต้องให้แม่เขาพูดอ่ะถึงจะรู้เรื่อง เดี๋ยวนะ replay ใหม่ replay ใหม่
อะไร
น้องสลับกล้องก่อน
สลับกล้องก่อน
ไม่ทำไม่เป็นสลับกล้องก่อน
สีหมายถึงอะไรใบเฟิร์นสีหมายถึงอะไร
สี
สีหมายถึง
สีหมายถึง สีหมายถึงอะไรเห็นไหมทุกท่านเวลาเราฟังเราก็จะฟังเป็นสีใช่ไหม แต่น้องพูดหลายๆครั้งก็อาจจะศีลแหละแต่ว่า ฟังแรกๆกับฟังไม่ออก
แสงของดวงจิตค่ะเป็นแสงออร่าที่ บ่งบอก
แสงของดวงจิตแสงออร่า
เฉพาะคนค่ะ
ไม่ใช่ ศีลทุกคนอาจจะคิดว่าศีลใช่ไหมไม่ใช่ครับศีลก็คือการไม่ยึดติดกับพวกตัวเลขครับแล้วจะเสียพวกตัวหนังสือครับอย่างเช่นเรา
อ๋อศีลเหรอคะศีล
ศีลก็คือการไม่ยึดติดกับตัวเลขกับตัวหนังสือ
จำปุ๊บแต่เราทำไม่ได้ก็คือเท่านั้นครับ เราจำได้แต่เราจำไม่ได้ครับก็คือเราจำได้แต่เราทำไม่ได้ก็จำไปก็เท่านั้น ก็คือศีลก็คือการที่เรา จะใช้ในการให้เรารู้ครับรู้ว่า เราจะเป็นยังไงเราแบบต้องทำให้ได้ซึ่งเราต้องรู้รับผิดชอบชั่วดีครับ รู้ชั่วดีครับเพื่อให้กระจ่าง
นะรู้ชอบชั่วดีนะในกระจ่าง
คือในความหมายคือถ้าเรารู้การรับผิดชอบชั่วดี เราก็จะรักษาศีลได้เองแม่เข้าใจถูกไหม ทุก
ใช่
ขอ
คนเข้าใจบอกนะถ้าไม่เข้าใจถามน้องได้นะ
คนต่อไป
ทำไมเข้าใจถามน้องได้นะกูปวดหัวเอาจริง นะครับที่จริงศีลถ้าแปลแบบง่ายๆเลยนะก็มันเป็นข้อประพฤติข้อปฏิบัติ นะครับศีลที่เราควรรักษาอะไรอย่างเงี้ยเช่นศีล5ศีล8ก็ว่าไปนะครับผมก็แค่นั้นแหละนะครับผมเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ เสียงอะไร
ศีลขอเป็น
ภาวนาใคร
เอ้ยภาวนานี่หว่าดู
ถามใคร ถามใคร
ลินแล้วกัน
อาจารย์
ถามลิน
การภาวนาอย่างแรกสำคัญก็คือการใช้ปัญญาในการภาวนาน้อมจิตพิจารณาในการปฏิบัติในทุกๆสิ่งในชีวิตของเราอะค่ะ
ถูกต้อง
อู้
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ถือว่ามีความฉลาดที่สุดในกลุ่ม
โอ้โหมีความสารจุดในกลุ่ม
แต่ว่าขาดจากหนึ่งนะ ภาวนาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่นั้นหรอก ภาวนาเนี่ย
อะไรคะอาจารย์
มันก็จะเข้าความหมายของที่เป็น ไม่ใช่ธรรมดาจากเชื้อทุกคนนะคือภาวนาคือแบบ ตามพวกนิยายพวกเนี้ยก็คือภาวนาอย่างเช่นจะไปต่อภาษาไทยนะภาวนาอยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ครับ นั่นแหละแล้วก็ภาวนาอย่าง
ภาวนาคือไม่ต้องสวดมนต์ใช่ไหม
ภาวนาให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ครับ แล้วก็เป็นธรรมะเป็น ของธรรมะครับและภาวนามี
ขนาดอ่านกระดาษนั่นเนี่ย
รูปแบบคือการธรรมะครับก็คือการเอาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเผยแผ่ครับ
เดี๋ยวนะทำไมตอบยาวขนาดนั้นมันใช่เหรอวะ
ถือว่าเกือบถูกนะ
<laughs> เดี๋ยวนะเริ่มจะผิดไปหลายอันอยู่นะเดี๋ยวทุกท่านเดี๋ยวขอรีเพย์อีกรอบนึงนะ เริ่มตรงนี้เลย
ไม่ได้มีแค่นั้นหรอก ภาวนาเนี่ย
อะไรคะอาจารย์
มันก็จะเข้าความหมายของที่เป็น ไม่ใช่ธรรมดาจาก search Google นะคือภาวนาคือแบบ ตามพวกนิยายพวกเนี้ยก็คือภาวนาอย่างเช่นจะไปตอบ
เดี๋ยวแล้วทำไมมันมีคำว่านิยายด้วยวะภาวนานั่นงงไว้
ภาษาไทยนะภาวนาอยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ครับ
ภาวนาอยากให้เป็นอย่างนั้นภาวนาอยากให้เป็นอย่างนี้ นี่มันอธิษฐานหรือเปล่าวะ เดี๋ยว อธิษฐานให้เป็นแบบนั้นอธิษฐานให้เป็นแบบนี้อธิษฐานให้ได้อย่างนั้นให้ได้อย่างนี้ ภาวนาให้ได้แบบนั้นให้ได้อย่างนี้ภาวนาให้เป็นแบบนั้นให้เป็นแบบนี้ให้ได้อย่างนั้นให้ได้อย่างนี้มันยังไงวะ <laughs> ทุกท่าน คุณเริ่มจะงงแล้วเนี่ย
นั่นแหละแล้วภาวนาอีกอย่างคือภาวนาให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ครับ
ภาวนาอีกอย่างหนึ่งก็คือภาวนาให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ ตก
แล้วก็เป็นธรรมะ
เพี้ยน
ของธรรมะครับและภาวนามีหนึ่งรูปแบบคือการธรรมะครับก็คือการเอาคำ
ภาวนามีอีกหนึ่งรูปแบบครับก็คือภาวนาแบบธรรมะอ่ะเดี๋ยวนะ
สอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เอาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไปเผยแผ่ครับ
ไปเผยแผ่ครับ ภาวนาก็คือเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเผยแผ่ครับแบบอีกแบบหนึ่งน่าจะเป็นแบบที่3หรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าภาวนาจะ แปลออกเป็นหลายแบบมากเลย
ถือว่าเกือบถูกนะ
ถือว่าเกือบถูกนะ ทุกท่านเห็นไหมที่เขาจะไปเล่นตอบปัญหาถ้าตอบถูกได้ 2,000 เอ้ยไม่ใช่ถ้าตอบถูกได้ 1,000 ถ้าตอบผิดเสีย 2,000 ผมบอกเลยว่าใครที่ไปตอบปัญหากับน้องไนท์นะครับผม มีโอกาสนะครับผมที่จะตอบผิด ก็คือแพ้นะครับผมมีโอกาสที่จะแพ้ตลอด <laughs> ตอบอะไรก็ไม่ถูกนะครับ เฮ้ยทุกท่านเป็นไงกันบ้างครับผมคลิปนี้ <laughs> บรรลุธรรมกันหรือเปล่า บรรลุธรรมกันไหม จอนนี่บรรลุเลยนะบอกให้ เอาจริง เดี๋ยวเอาไว้เจอกันตอน 6 โมงเช้าสำหรับค่ำคืนนี้วันนี้นะครับผมก็ หมดแล้วมันกี่ทุ่มแล้วเนี่ย ก็คลิปนี้ก็จะปล่อยประมาณ สองทุ่มสิบห้า ไม่เกิน สองทุ่มยี่สิบ นะครับ <laughs> สวัสดีครับ อีหลี